และกเพื่อกรบียเ่ยสาเป็นสารไ่เ,เียพนห้กันบานเิาดสนามว่าเป็นตจอสาบจีคอนตอนประมาณ1นึ่งโมงแล้วไมใช่ในเบิงหรือบอรนีเ่เอายังาดยย้ยุง่งอ้กือบได้เกือบได้ เา้เชียบอขึ้มาได้โอ้โหใบ11โดงยามาโคกไปที่รกสิอ้าว,วข,าาาาข้อขาบ่ได้บ่ได้ตัดสินใเต่อวาตนาซใส่เสื้อไยย้อนกลับขึ้นมาใส่ไดใส่เสื้อทตนนี้การา่ไปแล้วไปแล้ว

ยิงได้บอนี่ตีเสมอได้บอเสมอได้บอลนี่เขาเดินนะเขาเดินเขาเดินเขาเดินนะเขาเดินนะเด้งเด้งเด้งอ่าเบอร์บรรยากาศกองเชียเสียแม่ไม่ต้องทำดุอาอ่าลูกโทษสิเขาว่าลูกตีเสมอเลยเนาะ หางอ้อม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 เอาอยิงแลวีเสมอได้แล้อ้าวบรรยากาศบรรยากาอนนี้เลยไซธานีปีเส,สม,มอได้รอบซิงค์ซาเลอรอ้าวเป็นยังไงยิงไม่หรอยิงไม่ยิงไม ย uh ิงไม่าบมันนี่โอ้โม euh ่จ้กลังานมาดิ่ยิงมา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 งนินอเบิงเบาา้ ý lọc thôi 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 เอาเอาเบิ้งบรรยากาศเข้าโอ้เกือบเกือบโอ้ดากองเชียดากรเซียเลยห่อประสมหรือว่าคเข้าหยิกมาเข้าตะหองประชุมอยู่ประกันแทมป์มาเข้าอยู่ เซ็เ็ตเซ็เกือบเกือบโอ้วดาโกเซียมเมืองส่ทามีนาีถอยอยถอยพ่เลยเอาสาดทินอย่างเดียวเลนี่ โอ้กองเซียพุนเดอะกองเซียบดทเป็นบดทแลกองเซียคีมใดนันนะแล้วกรดากองเซียข้างหลัง

รอบชิงนีไปสียได้เป็นทีหนึ่งเนาะตอนนี้ก็เสมอสองสองเตอนนี้เรื่องไซธานีกับไซเซฐาเนาะไอเสมอสองสองเนาะไอเป็นรุ่นเยาวชนน่อยเนาะรอบชิงน่าเอิรุ่นเยาวชนเนี่ยเบิร์ตคูนี่แมนรุ่น การซิคันรุ่นทั่วไปเนาะรอบซิงซเลร้วกันเปิดคูนี่กับแมนรอบซิงซ่าเลิรของรุ่นทั่วไปแมนเมืองปากเงิมกับเมืองสังทองเนาะเบิดคูนี่นี่คสนามบรรดากองเสียสาวแะเพื่อกดเปียเพ้อในการแข่งขันบัลลังก์สมดขอบสนามเราะว่าเป็นารเตะ ทำะตรมกลแต่สุ้าได้ครับเอาฟรีคิกเนาะไดสีขาบอจุดนี้เป็นจุดสำคัญของทางาซเหมายเลขเก้าเอาฟีคิกเขาเมืองายเธาเนาะไปได้รือ่เหยียไปดะเอ้าเอาเกือเกือปึ๊บเอาไไ้าเฮ็ดกันเอไไ้จาเกืเ,ไไเกืเ,ไไเกืเกืเ สาเนียได้นี่ยแตว่าสักก็ซ้กน่ว่าได้เป็นจุดทวดเมืองเมืองปากงื้อาโฆษณาโอเมืองเนาะเจ้าของเรียนทำตอสาวปจิตตอนประมาณ1นึ่งโมงล้จะใสเบิงหรือบอเนี่ เอายังได้ยุ oh, no eso, ่งอ oh, no in ้เก uh, ือบได้เก uh, ือบได้ไปไปเคลียร์บอลขึ้นมาได้โอ okay. oh ้โหยไปใน11โด่งยาวมาควงควงกันไปที s <S ่ไปใน10อ้าวข้อขาบ่ได้บ่ได้ตัดสินใจตัดว่าจะได้ใส่เสื้อขาเย้อนกลับขึ้นมาอ้าวรอบนี่เกือบได้เกือบได้บางนึงนี่ได้บ่ดิมีโอกาสได้บ่โอ้ยเบิ้ดเบิ้ดเบิ้ด นำสองศูนย์มาให้เมืองไซธานีตีเสมอเนาะสองสองลวดอ่าปัะีนี้เป็นโอกาสของไซเสธานอะประเดนี้สี่ขึ้นนำเด้ปะสนามต่อยางรวดเลยทุกออยังมีโอกาสทุกคงเอือคือยุเออเกือบเกือบเกือบเออโดย็ได้ตัใจเนเป็นเจมบุก ไปเสียฐามบางทีนี้ต่างไฟก็ได้ระวังกันแล้วเนะเพราะประตูนี่อ่าภัยน้ำก้อนอ่าเป็นประตูใส่ได้หนานเพื่อต่อตอนนี้ตอนนี้เก็บปีแล้วโอ้ลิเวอร์พูลก็มาติดขกบสำนามับลิเวอร์พูล ียหานัดรวดจากที่หนึ่งโอ้กเราไปโดได้ท็อปโฟร์ซะไปดิท็อรนเท็อปเ็มเรุ่นไปยุโรป้าตอนนี้เป็นรุ่นไปยุโป้าตอนนี้ ตอนนี้เป็นการยิงลูกโทษเนาะระหว่างเมืองไซธานีกับเมืองไซเซธาเนาะจอบสิงสนามเลิอสิงเย็นคำกีฬาแข่งขัน,วนขวัญนครหลวงเนาะจอบสิงสนามเลิอตอนนี้อ่าบรรยากาศบรรยากาศกองเสีย เมืองไซทานีเตะก่อนเนาะไซธานีเป็นไฟปนเปิดดอลด้วยหมายเลขสิบติดตามยุติรรมเสียบมาไซทานีจะสามารถปิดประตูได้หรือเปล่าจริงก่อนได้บ่ลนี่กอนน้ำตอนหนึ่งโซน ไปแล้วเนาะอ่าวจะสุดท้ายพ้นกำลังเนาะ